รื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลาการถ่ายทำระยะค่อนข้างนานมาก แล้วก็ด้วยตัวเนื้อเรื่องต่างๆ เนี่ย ต้องบอกว่าน่าสนใจ แล้วก็รวมทั้ง cast แต่ละคนที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วยครับผมก็มีแต่ตัวปังๆทั้งนั้นเลยครับ
เก่งไหมติดแบบกับตัวพ่อตัวแม่เลย
ก็ดีใจ โอ้โฮต้องยอมรับว่าตอนแรกเกร็งมากครับทั้งพี่ติ๊กทั้งพี่อ้ำเลยตอนที่เจอครั้งแรกก็แบบไม่แน่ใจว่าพี่ๆเขาจะเป็นยังไงบ้างครับแต่ว่าสุดท้ายพอได้ทำงานด้วยกันคือทุกคน
ค่ะ
nice มากๆแล้วก็เหมือนให้การต้อนรับผมดีมากๆเลย
ถือว่าเป็นการมาเล่นกับแม่เหล็กช่องเจ็ดเลยอะค่ะรู้สึกยังไง
โอ้โฮตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็คือไม่รู้ว่าตอนที่ทำงานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับกับพี่ๆรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าถึงเวลาปุ๊บชิลมากๆแล้วก็ทุกคนเป็น professional มากๆในการทำงานครับก็รู้สึกว่าดีใจที่เราได้มาลองมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆเขาด้วย
อันนี้ผู้จัดละครพี่ติ๊กเขาติดต่อไปเลยหรือเปล่า
ใช่อันนี้โอ้โฮใช้เวลาคุยกันก่อนที่จะถ่ายเนี่ยน่าจะเกือบปีได้เลยครับแล้วก็หลายรอบด้วยว่าอยากจะชวนมาเล่นเรื่องนี้ครับแล้วก็ตัวบทค่อนข้างมีความพิเศษมากๆสำหรับตัวละครนี้ก็เลยตกลงแล้วก็มาเล่นด้วยกันอะไร
อืม
เอา
พี่ติ๊ก
พิเศษยังไงคะ
พูดมาแล้วว่า
เออ
เออมันพิเศ
เป็นพิเศษ
พิเศษยังไ
ษยังไงพี่
มากๆพิเศษยังไงเราจะเห็นมิวในรูปแบบไหน
ง
เอาที่ผู้กำกับบอกให้พูดนะครับ
ได้ค่ะเอาเท่าที่ได้
อ่า
เอาเท่าที่ได้นะครับก็เป็นตัวละครที่เป็นรุ่นน้องของพี่ติ๊กครับผมก็คือเหมือนเคยเรียนที่ต่างประเทศมาด้วยกันแล้วก็เวลาผ่านไปกลับมาเจอกันที่ไทยครับผมก็เลยกลับมาช่วยงานเขาแล้วก็กลับมาช่วยเรื่องความรักของเขาด้วยครับ
ค่ะ อืม อ่า
แบบนี้ก็ต้องสนิทสนมกับพี่ติ๊กมากเลยในเรื่องนี้
ค่อนข้างสนิทมากๆครับ
แล้วเป็นตัวละครลับเหรอไม่อยากเปิดเผยตัวสถานะเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนรับมามันเพิ่งรู้วันนี้
พี่ติ๊กไม่ยอมบอก <laughs> เขาบอกให้ผมพูดแค่นี้เลย
<laughs>
อ่าเอ้ยเอาจริงกับบทบาทนี้กดดันไหมมิว
เออเออเออ
กดดันครับเพราะว่าถ้าทุกคนได้ดูจะรู้เลยว่าทำไมกดดันแต่ว่ายังอาจจะพูดตอนนี้ไม่ได้ครับผมเพราะว่าก็เป็นการพลิกบทบาทของพี่ๆหลายๆคนด้วยในเรื่อง
จริงๆมันต้องละลายพฤติกรรมเยอะไหมคะเพราะเราต้องเล่นสนิทกับพี่ติ๊กเลยในเรื่องเนี้ยเป็นรุ่นน้องที่สนิทกัน
โอ้โฮก็ตอนแรกคิดว่าต้อง ice breaking แบบค่อนข้างหนักมากๆครับละลายพฤติกรรมกันหนักมากๆแต่พอถึงเวลาจริงคือพี่ติ๊กเขา nice ไงก็เลยรู้สึกว่าสามารถเล่นด้วยกันเข้ากันง่ายมากเลยครับ
ได้วิชาเพิ่มจากพี่ติ๊กไหมคะ
โอ้โฮได้สิครับโอ้โฮเขาตัวพ่ออยู่แล้วเนาะเราก็คอยสังเกตเขาว่า
ค่ะ
วิธีการแสดงวิธีการทำงานเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็จำเอามาใช้
อ่า
แบบเรื่องต่อไปแล้วก็รวมทั้งเรื่องนี้ด้วยครับผม
และเราเองเคยแบบว่าป้อนไหมวิธีการเป็นผู้จัดละครเพราะเราก็เคยเป็นให้เขาบ้างไหม
ก็มีการปรึกษากันอยู่เหมือนกันครับผม
อ่า
ปัญหาภายในกอง
เออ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 
<laughs> เนาะ
ค่ะเคลียร์ยังไงกับพี่ติ๊กแบบว่าเออแบบนี้ดีครับพี่ติ๊กแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่เขาแนะนำผมมากกว่าครับผมเพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์เยอะกว่าผมเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าดีมากๆที่ได้มาทำงานด้วยกันครับ
อ่า ค่ะถือว่าเป็นรุ่นพี่ไหมคะด้านของผู้จัดละครอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นรุ่นพี่เลยเป็นรุ่นพี่ทั้งเรื่องการแสดงด้วยเรื่องการทำงานด้วยครับผม
ค่ะจริงๆมิวค่ะ
มี มิวในเรื่องนี้มีโอกาสได้ประกบกับแม่อ้ำบ้างไหม
อา
มีโอกาสได้เจอกันด้วยครับแต่ว่า
เป็นไงบ้าง
ก็ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมเป็นตัวละครที่มา
ตัวละครลับ
ช่วยเป็นช่วยเรื่องความรักของเขา
เออ
ก็เลยจะมีโอกาสได้เจอกับพี่อ้ำด้วยพี่ติ๊กด้วยพี่เจี๊ยบด้วย
อ่าฮะการทำงานกับพี่อ้ำเป็นไงบ้าง
เข้าซีนกับพี่อ้ำไหมคะ
เข้าครับ
อา ค่ะ
พี่อ้ำน่ารักมากเลยจริงๆนะตอนแรกที่คิดไว้ก็คิดว่าจะกดดันครับแต่พอได้เจอพี่อ้ำตัวจริงพี่อ้ำน่ารักมากแล้วก็ nice มากๆแบบเหมือนมาคุยเล่นด้วยกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า เหมือนผ่อนคลายเวลาที่ได้เข้ากับเขา
ได้ทำงานจริงๆกับพี่อ้ำแล้วรู้สึกว่ามุมมองเราเปลี่ยนไหมในซุปตาร์เบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือเราก็ได้ทำงานกับซุปตาร์เนอะก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าอุ๊ยเขาต้องห่างไกลมากๆกับเราอะไรเงี้ยถึงเวลาคือเขาก็เป็นคนที่
เพลงใช่
nice ปกติเลยน่ารักมากๆถ้าใครได้เจอพี่อ้ำตัวจริงๆจะรู้เลยว่าเขาน่ารักมากๆจริงๆ
เปลี่ยนไปได้
พี่มิวคะช่วงนี้เหมือนแบบอัดงานแสดงแน่นเลยคนก็คิดถึงงานเพลงคิดถึงเสียงของเราเนาะ
เออมีแต่งานละครมีแต่งานละครงานละครให้เห็นตลอด
ก็เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงออกมาเร็วๆนี้ครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในรูปแบบเพลงของละครก่อน
อ้าวเหรอ
ก็อาจจะได้ร้องเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ฝากติดตามครับหลายเพลงอยู่เหมือนกัน
เออ
เป็นแนวลูกทุ่งไปเลยเหรอคะ
เป็นลูกทุ่งเป็นลูกทุ่งครับ
อาๆๆ
งานละครงานลูกทุ่ง
ละครลูกทุ่ง ละครลูกทุ่ง
หนูขออีกนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
คือช่วงนี้มันจะมีผลกระทบของเรื่องละครอะไรพวกนี้อะค่ะเยอะมากพี่มิวมองว่าการเป็นผู้จัดละครมันจะแบบอยู่ในช่วงวิกฤตแบบเนี้ยยากไหมคะเพราะว่ามันมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเพิ่มขึ้นทีวีต่างๆเงี้ยค่ะ
โอ้โฮเชิง academic มากเลย <chuckles> ก็
ใช่ๆคุณเลย
ต้องบอกว่าด้วยความที่แพลตฟอร์มแล้วก็ฐานคนดูที่มีรูปแบบที่เปลี่ยนไปครับผมคิดว่า
เดี๋ยวกลับมาก็ได้
เอา
ทางผู้จัดเองหรือว่าทางช่องต่างๆคิดว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้เข้ากับฐานคนดูมากขึ้น
เอายังไม่ทันได้ถาม ยังไม่ถามยังไม่ถาม เรื่อง การใช้บริการช่องเจ็ดเออ ถ้าต้องเก็บเงินเข้าทีวีเข้าทางการ
เพื่อให้เข้ากับช่องทางการถ่ายทอดเพิ่มมากขึ้นแต่คิด
ใจไหม
ค่ะ
ว่า
ฮะ
เอาอยู่อยู่แล้วแหละ
อืม
พี่ๆเก่งกันอยู่แล้ว
เออ
ค่ะอย่างเราเองตอนเป็นผู้จัดเนี่ยเคยประสบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ครับช่วงฝาก ฝาก
อะไรที่ไม่ลงตัวแล้วต้องแบบแก้ไขหน้างานบ้างอะค่ะ
ก็ต้องบอกว่าการเป็นผู้จัดปัญหาเยอะมากๆครับเพราะว่าด้วยการที่กองหนึ่งกองเนี่ยโอ้โฮคนทำงานเยอะมากๆบุคลากรเยอะมากๆขั้นต่ำ30 40 50คนขึ้นไปตลอดเลยไหนจะขั้นแบบการเตรียมตัวไหนจะขั้นการถ่ายทำจริงแล้วไหนจะขั้นการหลังจากนั้นอีกการขั้นแบบตัดต่อต่างๆการใส่เพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันใช้ detail เยอะมากๆมันมีปัญหาเยอะมากๆอยู่แล้วครับ
วิกฤตของละครแล้วดาราได้ส่งผลกระทบไหมคะอย่างช่อง7เดี๋ยวนี้ก็เหลือ1เรื่องต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันเนี้ยผมรู้สึกว่า เรื่องพวกนี้มันน่าจะเป็นนโยบายของทางผู้บริหารมากกว่าครับผมเราก็อาจจะ
มาแล้ว
เอาถามเรื่องเพลงกลับมาที่เพลงนิดนึง
พูดอะไรมากไม่ได้
พี่มิวกลับมาเรื่องเพลงนิดนึงค่ะคือคิดถึงไหมคะแบบกับซิงเกิลเดี่ยวอะไรเพราะเราก็ชอบทำงานเพลงเยอะอะ
เออใช่
คิดถึงครับคิดถึงแต่ว่าด้วยช่วงเวลานี้เนี่ยช่วงนี้ก็คือค่อนข้างเน้นไปที่งานแสดงครับแต่ว่า
อีกนิด
เขาทำหมดแล้วอะ
ได้มีโอกาสเจอพี่ๆโปรดิวเซอร์เพิ่มมากขึ้นด้วยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรากลับมาทำอัลบัม2เมื่อไรเนี่ยคงจะมีพี่ๆที่คอยช่วยอีกเยอะเลยครับผม
ไม่จะจบแล้ว
โปรเจกต์พิเศษล่ะคะที่จะมี
โปรเจกต์ที่อะโปรเจกต์พิเศษที่จะมี
อ่ะ โอเค
ทางโปรเจกต์เขาน่าจะประกาศช่วงภายในเดือนนี้เหมือนกันครับเราน่าจะได้ฟังซิงเกิลพิเศษช่วงตุลา
เออ
คิดว่าทุกคนคงจะได้ชอบมาก
มันเป็นแนวไหนอะไรยังไง
แต่เราเป็นเจ้าของโปรเจกต์ไม่ใช่เหรอมิว
ๆน่าจะเป็นเพลงบัลลาด
เอาเพลงมาละ
เป็นเพลงบัลลาดครับไม่ใช่ลูกทุ่งนะมีอีกอันหนึ่ง
เพลงเวลา
เพลงบัลลาดถ่าย MV ไปเรียบร้อยแล้วก็รอติดตามกันได้เลยครับ
อ่าฮะ
แต่มันร้องยากนะพี่มิวแบบเนี้ย
เหรอเพราะแน่นอนเฮ้ย
เอ้ย
การันตีเลยเนาะ
งั้นจบแล้วจบแล้ว
ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคแล้ว
มีดีปะ
อะไรไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอาถ่ายรูปค่ะ